ขึ้นไหว้สามดอกอธิษฐานบอกพระพุทธศักดิ์สิทธิ์เอาธูปปักเอาทองปิดพระพุทธศักดิ์สิทธิ์จงช่วยรุ่งยา
น้องต้นข้าวมาแล้ว
นะไหว้พระขอพรองค์หลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวขอบารมีปกปักรักษาแต่พระป่าลอยฟ้า
สวัสดีครับคุณชานนท์นะครับ
ว่างเหลือเกินยังไม่ขยับเลยนะ
น้องต้นข้าวมาถึงแล้ว
ใครยังไม่ได้ร่วมบุญพระป่าลอยฟ้าใครยังไม่ได้ทำบุญโรงศพให้กับผีไม่มีญาติตรงนี้เชิญได้เลยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบุญบารมีให้กับตัวเรือครอบครัวเรา
น้องต้นข้าวมาถึงแล้วนะ
การเงินจะได้ก้าวหน้าการค้าจะได้ก้าวไกลจะทำอะไรจะได้ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง จะได้ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเดี๋ยว2 ทุ่มพบน้องต้นข้าวแล้วเนอะ เรียนเชิญต้อนรับกันก่อนสำหรับศรัทธา
คุณชานนท์มาแล้วมาเช็ค
ญาติโยมนักบุญคนดีทุกท่านทุกคนเศรษฐีใจบุญนักบุญคนรวยต้อนรับกันด้วยขอให้รวยกันทุกคนเชียวนะคนละแบงค์คนละใบคนละบุญมาร่วมกันโอ้ยชื่นใจต่อไว้เลยนะติดพระป่าลอยฟ้าจะได้รับวัตถุมงคลเป็นกำไรหนึ่งเส้น
น้องต้นข้าวทางมา
นะติดพระป่าลอยฟ้ามีแต่กำไรจ้า นะติดพระป่าลอยฟ้ามีแต่กำไรเพราะเราแจกแต่กำไรจ้า
น้องต้นข้าวมาถึงแล้วนะฮะ
นะ โมทนาต้อนรับศรัทธาญาติโยมกันเลยนะปิดทองแล้วมาต่อแถวให้หลวงพ่อเจิมนะหน้าทองให้เนอ นะมาต่อแถวให้หลวงพ่อได้เจิมนะหน้าทองให้บอกใครทำบุญ100นะใครทำบุญ100รับไปเลยกำไรหนึ่งเส้นนะ
พี่มานาครับงานศพดนตรีสด
ติดเข้าไว้ต่อเข้าไว้อย่าให้ขาดสายญาติโยมจ๋า
ใช่ไหมดนตรีสดครับผม
นะไหว้พระปิดทองแล้วมาต่อแถวให้หลวงพ่อเจิมนะดวงดี
รถตู้จอดแล้วนะครับ
นะเมตตามหานิยมเป็นมงกุฎพุทธเจ้าเนาะอิติปิโสวิเศเสอิเสเสพุทธนะเม อิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ รวยรวยรวยเนอะ
คุณ
นะ
รา
ยังไงแล้วจุดธูปจุดเทียนด้านนอกก่อนเชียว
ตีตั๋วมาชมน้องต้นข้าวขอบคุณนะครับผม
พระป่าประดังวันเกิดด้านนอกเนอะ
ครับฝากไว้ ฝากช่องมานาด้วยนะครับ
นะเกิดวันไหนบูชาวันนั้นเกิดวันไหนปักวันนั้นขอศรัทธาสักแบงค์สักใบเชียวนะขอศรัทธาสักแบงค์สักใบใครทำบุญโรงศพเขียนชื่อเขียนนามสกุลใส่ไปด้วยเนอะอธิษฐานสะเดาะเคราะห์บอกขอฝากเคราะห์ ฝากทุกโศกเอาไว้ที่วัดหนองเพียนเนี่ยเลยนะฝากเคราะห์เอาไว้ที่วัดหนองเพียนเนี่ยไม่ต้องเอากลับไปบ้านเราเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีนะปีนี้
เดินทางมาถึงแล้ว
เรารับแต่สิ่งดีๆกลับไปสู่บ้านสู่เรือนของเราอย่าลืมต่อแบงก์กันเนอะก่อนจะไปใกล้จะจากก่อนจะไปใกล้จะกลับหรือจา เนาะอย่าลืมต่อแบงก์เศรษฐีกันสักใบต่อบารมีรวยต่อโชคต่อราภต่อวาสนาต่อสิ่งดีๆให้กับตัวเราเนอะ นะต่อโชคต่อราภต่อวาสนาต่อสิ่งดีๆให้กับตัวเราอย่าลืมมาต่อแถวเข้าคิวให้หลวงพ่อถ้าได้เจิมณหน้าทองให้เนอะนะเป็นเมตตาคาถามหานิยมให้คนชมเชยเรานะต่อสิ่งดีๆให้กับตัวเราต่อโชคต่อราภต่อวาสนานะต่ออายุของเราให้ยืนยงคงทวีต่อสิ่งดีๆให้กับตัวเราต่อเมตตาคาถามหานิยมให้คนมาชมเชยเรามาต่อแถวให้หลวงพ่อเจิมณหน้าทองให้เด้อเชิญเจ้าข้าเชิญก่อนเลยเนาะณลุงโมหลงพุทธงงทางงวยยะละลวยเรียกหาพี่น้องจ๋าเนาะมาเติมเส้นวาสนาให้หลวงพ่อวิชัยใจดีปิดทองแล้วต่อแถวไว้เลย ราคาใจปัจจัยใส่ตู้เป็นค่าครูบูชาแล้วแต่ศรัทธาแต่ถ้าใครบอกฉันศรัทธาสัก100อยากจะทำบุญกับหลวงพ่อรับกับไรหนึ่งเส้นไปเลยนะวันนี้วันดีพี่น้องจ๋าต้อนรับเศรษฐีนักบุญทุกท่านทุกคนเลยนะ ต้อนรับคณะสถานนักบุญคนดีเศรษฐีใจรวยทุกท่านทุกคนด้วยนะเชิญเจริญบุญขอขอบคุณขออนุโมทนาใครทำบุญตรงนี้อย่าลืมพระป่าลอยกว้าเนอะเรามาต่อแบงค์เศรษฐีต่อบารมีรวยบุญสูงบุญส่งบุญสูงบุญเด่นบุญเห็นเด่นไกล เนาะบุญเหนือกว่าใครบุญพระป่าลอยกว่าจ้า เนาะอย่าลืมเนอะอย่าลืมพระป่าลอยกว้านะ รับกำไรหนึ่งเส้นตรงนั้นเลย นะใครทำบุญตรงนี้โชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไป เพราะกินดีอยู่ดีให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกและโรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้ทำอะไรขอให้รวยรวยรวยเนอะโอ้ยชื่นใจเชียวเชิญเจ้าค่ะเชิญขอรับนักบุญจ๋า นะ มีโอกาสมีสถานเดินทางมาถึงสถานลานบุญวัดหนองเพียรต้อนรับศรัทธาญาติโยมนักบุญคนรวยที่เดินทางมาถึงตรงนี้มาร่วมบุญกันก่อนโมทนาบุญกันก่อนเชิญเจริญบุญขอบคุณศรัทธานะในเจตนาตั้งใจที่เราได้มาร่วมบุญด้วยกันที่วัดหนองเพียรเนอะปิดทององค์หลวงพ่อดำขอพรหลวงพ่อดำปิดทององค์หลวงพ่อขาวขอพรหลวงพ่อขาวนะปกปักรักษาคุ้มครอง นะเขาบอกว่าอยากจะได้ข้าวให้ลงนา อยากจะได้ปลาให้ลงหนองอยากได้เงินได้ทองให้ขยันอยากขึ้นสวรรค์ทำบุญเนอะ เชิญต้อนรับกันก่อนเชียว และสำหรับใครที่จะไปเข้าห้องน้ำห้องสุขาสุขาเคลื่อนที่จอดอยู่บริเวณด้านข้างเวทีนะจ๊ะ นะ
น้องต้นข้าวเดินทาง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ประกาศจากกองอำนวยการ เจ้าของรถเก๋งฮอนด้างองูรอลิง606นครราชสีมาขอความกรุณาช่วยขยับด้วย ประกาศจากกองอำนวยการเจ้าของรถเก๋งฮอนด้างองูลอลิง606นครศรีธรรมราช นครราชสีมา นครราชสีมาขอความกรุณาช่วยขยับด้วยจบข่าวในวัด นะตอนรับขอบคุณโมทนาศรัทธานะคุณจ๋านะมาร่วมกันติดมา ร่วมกันเติม มาไหว้